สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอก ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 6 โมงนะคะ สาวๆ ก็ตื่นแล้วค่ะ บุญมีบุญมากนะคะเนี่ย รอได้ยินเสียงรถแม่มา นึกว่าเอาหญ้ามาแล้ว เพิ่งมาจากกรีดยางนะคะ นู่น สวนรุ่งเรืองมั่งมีศรีสุขก็ผิงไฟนะคะ พ่อนิ่มก่อไฟให้ค่ะ ไล่ยุง นี่ จะสว่างแล้วค่ะ ดูหมอกนะคะ นู่น โอ้โห ขาวว่อนไปหมดเลย ม่านหมอกตรงภูเขานะคะ ก็จะเห็นชัดเลย อันนี้หมอกคลุ้งไปหมดละ เดี๋ยวเราเตรียมนะคะ ไปหาเห็ดกันค่ะทุกคน ไปหาเห็ดโคนกันเนาะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลย มาถึงริมห้วยบางทรายแล้วค่ะ FC เดี๋ยวเราก็จะเลาะหานะคะ บริเวณแถวริมห้วยกัน โอ้ พ่อนิ่มเจอแล้วค่ะ ไหนหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย โอ้ เดี๋ยว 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 ขอส่องหน่อยพ่อ โอ้ วันนี้หนุ่มนะคะเนี่ย หนุ่มมากเลย โอ้โอ้เลย โอ้ รีบมากเลยนะเนี่ย
ข้าส่องอยู่นี่เดี๋ยวเขาเอาหมดแล้ว
ก็ส่องแล้วเนาะ มาส่องโดยตรง
แล้วก็บ่ต้องเอาเห็ดละนี่
อ่ะ อีกไหน นี่ไง อีกสาม โอ้ ถ้าได้แบบนี้มันก็ดีสิ นี่ ดึงเอาเลย โอ้ เสียมไม่ได้เอามา ถ้ารีบเดี๋ยวขาขาดหมดแล้วเนาะ
ฟ้าวเด้อเด้อ
พ่อนิ่มรีบ มา มา ไปเลย เดี๋ยวจะค่อยเก็บเอง พ่อนิ่มเดินไปเลย อ้าว แดงแท้เนาะ ยังอีกไหม โอ้ย มันยังเล็กๆ อยู่ค่ะทุกคน นี่ไง นี่ไง อีกสองนี่ นี่ไง นี่ไง กำลังดินแตก โอ้โห กระเด็นกระดอนเลย นี่ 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 อยู่ในมือพ่อน่ะ เออ นั่นแหละ นั่นเด้ เออ โอ้ย ยังเป็นฟ้าวพี่น้องเอ้ย ไปเอาต่อที่ไหน เฒ่าหมดแล้วค่ะทุกคน ก็ปล่อยให้เป็นเชื้ออยู่ตรงนี้ไปเลยนะคะ นี่ โอ้ เสียดาย เสียดายมาก นี่นะคะ FC เจอละ สองดอก แต่ไม่รู้จะเอาได้ไหมมีดก็เล็กมากค่ะทุกคน ไม่คิดว่ามันจะเจอเห็ดก็เลย ไม่ได้เอามาใหญ่นะคะ เป็นไร เอาแค่เอาได้ ติดรากไม้ไผ่ด้วย นี่ค่ะ มีอีกนะคะนี่ ดึงเอาเลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้ใช่ไหม นี่ค่ะอยู่ด้านในอีกสองดอก เอาไม่ได้นะคะน่ะ ถ้าเราไม่ควักเอาไม่จิ้มเอา จะเอามีดไป ตัดก่อน เจอแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเท่าอีกแล้ว มาเจอแต่ดอกเท่าๆแท้ ขายาวอยู่ค่ะ ยังไงพ่อเอาให้หน่อยหนึ่งดอก นี่ไง ดอกหนุ่มนั่นนี่
อืม
เจอหรือยัง
เออ
หนุ่มบ่
อืม
ถ้าหนุ่มมันก็โอ้ยสวยแล้ว
เหลือตาเขาเขามาก้าน
มันเหลือตาเข้าเขาก้านเอาหมดแล้ว FC เอ้ย
นั่นแหละ
โอ้ใช่อีกนี่ไงพ่อมาเอาให้หน่อยนี่ มีดค่อยมันเล็กไป ดึงดูสิจะขึ้นหรือเปล่า ดอกสวยมากโอ้ยไม่ขึ้น นะเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ทิ่มเอา เล็กก็จะทิ่มเอาเลยล่ะ ขาดแล้วล่ะขา อ้าวยังไม่ทันขาดอยู่บ่ โอ้ยยาวเกิน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เจอแล้วหมูน้อยหนึ่ง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ กองไว้ก่อน โอ้ได้ง่ายอยู่เนาะ โอ้ถ้าได้แบบนี้มันก็คักแล้ว นี่นะคะ
ใส่กระยางให้มันหมานนะ
นี่นะคะได้อยู่ โอ้สวยนี่เจอละ โอ้ แม่ออฟเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะนี่ ตาไม่ค่อยหากินเลยเนาะ มาเดี๋ยวเราส่องไปค่ะทุกคน ก็อยู่ นู่นนะคะนะขาวๆนะ อ่ะพ่อนิ่มตะกร้าน้อยนี่ ลงไปข้างล่างบ่
ก็มาจี้นี่เหลือแล้วมันหลาย
โอ้มันหลายพ่อนิ่มว่า
เออนี่คู่
โอ้ นี่นะคะ FC ป๊าด มีแต่ดอกสวยๆค่ะ มีแต่ดอกสวยๆเลยนี่ โอ้โห นู่น นี่เราจะมาเอาฝั่งนี้นะคะ ช่วยกันควักควักควัก ช่วยกันจิ้ม คืออยู่ยากแท้น้องเพิ่นก็ได้ พ่อนิ่มดึงเอาเลยบ่
อืม
ไหนก็จะเอามีดค่อย มีดก็เท่ากับดินสอนี่ <laughs> นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ตัดเอา เดี๋ยวกองไว้ก่อน ไม่ใช่ง่ายเนาะดึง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  ดึงดึงดึงนี่ ได้ละอันนี้ก็ดึง ยานดอกมันขาด โอ้ถ้าพ่อนิ่มมาคนเดียวเนี่ยก็จะรีบมากเลยเนาะ เมื่อวานนี้ไม่ได้เอาอะไรมา ใส่อะไรกลับไปเมื่อวาน
เอาขึ้นมาใส่เสื้อ
ใส่เสื้อมาดูเฉย
มาคนเดียวนะ
ๆรีบเนาะ
มันเบิดแล้วนี่
โอ้ไม่ต้องรีบหรอกพ่อ
ไม่ได้ถ่ายเด้
แบ่งกันไป <laughs> แบ่งกันเอา เออ นี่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 
เอาไปหลายก็ได้ล่างหลายแล้ว
เออนั่นแหละ
แต่มันงามแบบนี้ก็อยากได้หลายอยู่
เออถ้ามันสวยอยากได้เมื่อวานไม่ค่อยงามแบบนี้ได้เนาะ เท่าแล้วค่ะ FC
มันถึกฝนได้เมื่อวาน
เมื่อวานนี้มันเท่า มาต่อกันที่ตรงนี้เลย โอ้ย แบบนี้ก็คักแล้วนี่ มายืมซะก่อนพ่อมีดนะ แล้วค่อยจิ้มก่อน โอ้ทำไมของอีพ่อทำไมดอกโตแท้
โอ้คือการ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวก็จะควักก่อน
ผู้แข่งค่อยมันเข้าไปเอาแล้วบ่เขาถุงไว้นี่
ที่ไหน
โอ้ก็กอไผ่ยายอุ่น
โอ้ยสงสัยแกเอาอยู่นั่นละ ไม่เป็นไรหรอกเอาให้เพื่อนเอาซะ แล้วก็เอาที่ใหม่
เห็นอยู่นั่นแล้ว
หาเอาใหม่
ท่านเห็นเต็มตาอยู่
ดอกหนุ่มบ่
ดอกหนุ่มแล้วค่อยเอาดอก
เอานี่ เดี๋ยวค่อยเดินไปดู ว่าพ่อเอาตรงไหนเมื่อวานโอ้ย ปาดคักแท้
หรือว่าแกอยู่ข้างบนพุ่น
ไม่แน่แกจะอาจจะเลาะโอ้โหพ่อนิ่มขา
ฮะ
ยาวจริงๆเนาะนี่
เออ
โอ้คักคักคักแบบนี้นะ พ่อก็อยากมาหาอยู่ดอกถ้าเป็นแบบนี้นะ อันนี้ตัดแล้วนะคะทุกคน เราไม่ได้เอายาวจนแบบเกินนะ นี่โอ้โห มาคักเถอะล่ะ เก็บเลยพ่อหุ่น โอ้รีบเก็บจะไปที่ใหม่ วันนี้ก็หมานคราวนี้ก็เอาละ
ก็ได้แค่8คลิปได้แค่8 นาทีนี่นะ
<laughs> เอ้ยหมานสุดๆเลย ดอกเบลอเบตือเลยค่ะนี่อันนี้เท่าแล้วแต่ก็เอา ไปไว้สวนไผ่ไม่ออกบ้าง เผื่อจะได้ไม่มาหาไกล โอ้มีเยอะเลยนะคะนี่ นู่นยังมีอีกไปข้างหน้านะพ่อนิ่ม นู่น ไปเรื่อยๆเลยโอ้โห มันละทีนี้นะ นู่นข้างในก็มี บานหมดแล้ว โอ้ก็ไม่เอาแล้ว บานหมดแล้วค่ะก็จะเต็มตะกร้าแล้ว
ผู้ทางกลผู้
ไหน อ๋อเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนนี่ เยอะแยะเลยโอ้ แม่ไป เอามีดมา ควักเอาซะหน่อย กำลังบานๆเลย เอาเก็บก่อนแล้วเนี่ย เอากันอย่างนี้
ดอกน้อยเนาะแถวนี้เนาะ
ดอกเล็ก ต้องไปหาเลาะห้วยบางทรายเนาะ
น้ำ
โอ้แน่นเลยติดรากไม้ไผ่แล้ว
จิ้มงัดจิ้มงัดเลย
เอาเลยเนาะ ติดรากไม้ไผ่แล้ว จิ้มงัดจิ้มงัดไม่ถนัดเท่าไหร่เห็ดอันนี้ โอ้ย คือเอายากแท้
เดี๋ยวค่อยมาเอาบ่
โอ้เดี๋ยวค่อยมาเอาเขาก็เอาหมดแล้วเนาะ นี่ไม่ได้แล้วดึงนะ
เอามีดกระวางไว้เฮ็ดหยัง
จิ้มแบบใด แบบนี้บอก
นี่ก็จับดอกมาพร้อมกับแทงงัดแทงงัด
ทั้งงัดทั้งงัด ขาดคือเก่า ขาดคือเก่าพี่น้อง ไม่งัด งัดทั้งงัด อันนี้เดี๋ยว ทั้งงัดทั้งงัด อุ้ย ดูขาถ้าได้แบบนี้นี่แจ๋วแววเลย อันนี้อีก นี่ก็จะงัดมาเลย งัดจิ้มงัดทั้งงัดเลยก็ดึงเอาเลยแบบนี้ มาบัดนี้ วางมีดไว้ก่อน ก็จะดึงแบบนี้เลยแล้วเนี่ย ไม่เหลานะคะ FC เพราะว่า คนเยอะวันนี้
คนมาแล้ว
มาเลยจะเจอเพื่อนหลายๆ จะได้สนุกแย่งกันเอา
ผู้ปราบค่อยสงสัยเอาอยู่พุ่นเนาะ
อ้าวไป ตรงไหนอีกไปต่ออันนี้บอก ตรงเท้าพ่อนี่ไม่ได้เดี๋ยวจะ ส่องดูเอานี่ค่ะโอ้ บานแล้วค่ะ แล้วก็รีบมากฝนปล่อยๆมานะคะเมื่อกี้นี่ เก็บที่สวนยางด้วยค่ะเมื่อกี้นี่
บ่ไปเลาะเบิ่งอีกว่าทางใต้
ตรงไหนคะ
พ่อเจ้าสูง
แล้วค่อยไปรอบบ่ายเนาะ
ให้มันออกก่อนบ่
ใช่ให้มันออกก่อน นี่นะคะเราก็จะกลับบ้านหาทานข้าวกันค่ะหยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ